สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน ลงไปยามรอบสองพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิป เพิ่นมาหอดเทือนเลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง น้องดีแท็กนั่นเลนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแล่นป้าเฮาได้รอบสองนะพี่น้อง มันมีอันคนสิมาหลากยามหลีพี่น้อง น้องดีแท็กละแล่นปลาเฮา เฮาเลยบ่ถ่ายคลิปรอบสอง จะน้อยสิลงอีกรอบสามพี่น้อง อันนี้เป็นรอบสองพี่น้องเอ้ยอันคนถายามนะกะถาลีโล เยื่องโคมวนเวียนอยู่พี่น้องเอ้ยอันถายามถายามหลีนะ เยื่องโคมวนเวียนอยู่ในหลีนะ น้องดีแท็กแลน แหลนลงไป ไม่ไหวว่าซั่นเขาหลักยามหลี เธอก็แหลนโลด แหลนลงไปเฮาลงไปหอด น้องดีแท็กถอกออกมามีแต่ปลาดุกพี่น้องเลย สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะจะน้อยน้องดีแท็กสิพาลงอีกรอบสุดท้ายน้องดีแท็กก็สิมานอน เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นไปโรงเรียนเนาะ บ่ไข้เพิ่นบ่สบาย คันสิปลากะย่านเขาเจ้าหลักยามพี่น้องเอ้ยเสียดายปลาพี่น้อง ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วมันลง โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นเด้คันสิลงผู้เดียวก็ย่านผีหลอก เนาะพี่น้อง มันอยู่ห้วยผู้เว้ย ย่านตัว คันอยู่ไร่นายังว่า <laughs> คันสิลงผู้เดียวก็ย่านผีหลอกพี่น้องเอ้ย ย่านหลอกผี ให้น้องดีแท็กถา อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งน้องดีแท็กก็เมื่อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันก็สิเที่ยงคืนแล้วเนาะ สิเที่ยงคืนแล้วพี่น้อง น้องดีแท็กพาลงอีกรอบนี้เพิ่นก็สิเมื่อนอนเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นไปโรงเรียนเนาะนอนดึกหลายกะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องม่วนพี่น้องเอ้ยไปยามแล้วก็ม่วน รอบแรกนะได้ซาวกว่าโตพี่น้องมีแต่ปลาดุกปลาขอ ได้ซาวกว่าโตแบ่งกันเมื่อแล้วแบ่งน้องดีแท็กเมื่ออันนี้รอบสองที่เฮาถ่ายให้ พี่น้องเบิ่งนี่รอบสองแล้วเฮาลงไปยามอีกขึ้นมาเฮาจังสิแบ่งกันเนาะ ไปรอลุ้นรอเบิ่งรอส้มนำกันพี่น้องตอนเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย เที่ยงคืนยังบ่ได้นอนเป็นบ้าป้าพี่น้อง สะออนมันหลาย พัดตั้งแต่ฝนตกมาก็บ่เคยได้ปานนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้โหลดลงไปสองรอบ ปาดพี่น้องปาด พ่อกับลูกนอน เบาไข่เพิ่นบ่สบายพี่น้องคันเบาไข่ บ่คันเบาไข่อยู่ดีมีแฮงยังว่าเพิ่นสิลงไปเฝ้าอันนี้เบาไข่บ่สบาย ลูกชายก็ตีง รอลุ้นรอส้มนำกันพี่น้อง รอบเที่ยงคืนเจ้าค่ะ น้องดีแท็กบอกว่าหนาวสั่น น้ำก็แม่นทันได้อาบซั่นบ่คะ คันบ่ยามผัดคนหลักพี่น้องเอ๋ย น้องดีแท็กแล่นจนสิตาย ซุมเพิ่นเห็นไผน้องดีแท็กแล่นเลยกะ หยุด มีได้พี่น้องเอ้ย ขโมยหลายเนาะ ทหารพม่าหลาย เขาเจ้าเยื่องอยู่บนวันบนคืนหั้นนะพี่น้อง และคันเฮาบ่เฝ้าแล้วเขาเจ้าก็ยามเอาเนาะ กะคันเขาเจ้ายามเอาแล้วก็เคิก เคิกอยู่เคิกกินเฮาเนาะ กะเฮ็ดแนวใดคือสิยามรอบสุดท้ายเลยแหละรอบนี้ ฮะ รอบเมื่อกี้นี้จักแล้วอยู่ในกระถังนะสิบปลายวะ บ่ทันได้อันนั้น ท่านได้ค้างซ้ำได้ โอ้เยื่องหุ่นฮีนหุ่นฮีนอยู่พี่น้องขางลีนะ สิว่าแนวใดสนะ พี่น้องเอ้ย หากคันน้องดีแท็กเมื่อแล้วเฮาก็บ่กล้าลงมาผู้เดียวเลยเพราะว่า มันก็อยู่เปกับหวยเนาะ ก็ย้านพี่น้องเอ้ย นอนอยู่เที่ยงยังว่าย้านก็อดเอาเนาะ อันนี้ตี้ลงมาน้ำป่าน้ำดง น้ำหวยน้ำหองเดึกๆดื่นๆย้าน บ่กล้าลงมาพี่น้องเอ้ย บอกใครผัดบ่สบาย มาลุ้นนำกันพี่น้องรอบนี้สิได้หรือบ่ได้ คันว่ามันน้ำห้วยเลยคันว่ามันบ่ถือกะ ใส่น้องดีแท็กเมื่อบัดนี้เมื่อนอนเดึกแหละ เฮาก็สินอนคือกันแหละอยากนอนแหละ อดหลับอดนอนหย่อนปลาพี่น้อง โอ้ยเห็นเอาได้เลย ได้แต่ยามฝนตกนี่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ ก็พูดแล้วบัดนี้ปลาขอนพูดแล้ว น้ำนี่ยังต้นเถินๆอยู่ โอ้น้องดีแท็กนะไปปลาฮาวีวี มันก็สิมืดแน่เนาะพี่น้องเนาะยามกลางคืน เที่ยงคืนแล้วพี่น้อง บ่มืดสิไปอยู่ไส เยื้องเลาะอยู่พี่น้องเอ้ย เยื้องเลาะอยู่แถวลีนะ สิว่าแนวใดซั้นน่ะ คนกะ คนตัวเองนี่แหละพี่น้องเนาะ บ่ใกล้บ่ไกลดอก ปลาน่ะมันยังท้ออยู่พี่น้องเอ้ย น้ำมันก็บ่ทันได้ลด น้ำมันยังไหลเป็นตาดตาดอยู่ ถือกอยู่หำ ฮะ
บ่ถือบ่
บ่แม่นเขาเจ้าลักยามบ่
บ่ ก็จะบ่ถือไปยามบัดนี้ให้เรายามโลดบ่ถือครับ
ว่าบ่ได้เด้เฮ้ย สั่นลงผักแล้วบ่ทาง มันหาลงมาไวโพดบ่
บ่ไหวแล้วไปกินมี เอาแล้ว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  เนี่ย
โหมันยังของใหม่อยู่
โหเบิ่งเอามันเอาอหย่างปักเนี่ย
เอาเงี่ยงปัก
ตัวเดียวน่ะบ่
บ่ว่า
โคตรหลาย
เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอง พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆลงมายามโต่งแต่เลิกๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ โจรลักยามโต่งเฮา มัดให้ก็ฮอดบ่ดี ยังดีที่มันอยู่ป่าส่ำนี้เนาะ ยังดีพี่น้องเอ้ยเนี่ย ลักยามแล้วผาดมัดก้นให้บ่ดี บ่ย้านหมู่สงสัยบ่ มันเดิกแล้วเมื่อคืนนี้น้องดีแท็กเมื่อพี่น้อง น้องดีแท็กเมื่อแล้วเฮาก็ บ่ได้ลงมาแล้วเนาะผู้เดียวย้าน จำเขาสิยามเอาพี่น้องเอ้ย ปลาละถือแท้แทน จะแม่นสาด